มันมีสนี่นะนี่มันมีสลากนี่นะหกเจ็ดอัน
เออ
เคยเห็นเนี่ยเขาซื้อ
ทางเขาวัดเก่า นี่แหละวัดป่า
แม่นอยู่ผู้หลงไหมสิไปทางไหน
สำนักสงฆ์
เขาทางผล
พูนย่างไป
นี่ออกไปหนอก
เออย่างไป บริเวณวัดเก่า
โอ้เขามาบ่ได้ว่าย่างไกลบ่ไกลได้นี่
โอ้ยบ่ไกลดอกย่างไปนี่
ว่าเขามาได้อยู่รถนี่จอดไปนี่ไปจอดที่ปากทางเขามาได้อยู่นี่ยังสิบ่ล้มไปนี่ไปจอดปากทางเขาไปได้หั่น
มาเยี่ยมคนป่วย
เขาไปแล้วเขาได้ไปหา
มาเยี่ยมคนป่วยนะครับนี่เป็นป่าเก่าวัดเก่าสำนักสงฆ์ รถคือมาจก ที่จกดอนจกสาบ่อันนี้ก็บริเวณ พื้นที่วัด กอไม้ต้นโพธิ์ต้นยางที่ปลูกนะครับนี่ต้นมะม่วงที่ปลูกไว้ตั้งแต่ตั้งวัดใหม่ๆ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบก่อตั้ง โอ้ยศาลาสังกะสีก็บ่มีไผมาเบิ่งนี่กำลังเป็นหน่วย เออ พายายมาเยี่ยมคนป่วยครับอยู่บ่เนาะไปย่างย่างเถอะนี่นี่ย่างก่อนย่างไป
ให้อีหันดังนี่ที่
อืม
เรียนแถวยังไม่ป่าก่อน
ผมซื้อว่าวัดป่าครับ ยายเพิ่นสวนมาเยี่ยมคนป่วย
นี่มันจะอยู่กว่ากัน
วัดบ้านป่าบ้านดอน
คนที่น้ำประปา
ต่อมาแต่ใส่ได้บ่น้ำ อยู่อยู่บ่คน
ย่างบ่ฮอดกูก็อ่อนขาเบิดอะ
ฮะ เออยายจอกเรามาเยี่ยม อ่ะเข้าไป
เอาอยู่ในคนนี้
อืม
ฮ้อนตายตัวหั่น
ไปคือไปมาได้อยู่บ่
บ่ได้ฮ้อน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 
ลุกนั่งเบิ่ง
ปวดเอวเบิ่ง
เออลุกนั่งเบิ่งนี่ มาเยี่ยมคนป่วย ฮะ นี่เอามาเยี่ยมคนป่วย เอานี่กระเซ้าเด้อนี่เด้อ
คือจัก
โอ้ย กินได้อยู่บ่ล่ะนี่
ฮ้อนเว้ย
อาถูกถูกนะทำไมพูดเอ๊ะว่าไป
มากับยาย
อ้าวนี่ก็เป็นขาหมูติ
อะไรที่
บ่เราไปไปเยี่ยมคนป่วย
บ่
พ่อเราบอกก่อนเลย
อืม
มันพัดลมมีบ่นี่
บ่มีแล้ว
ผู้หนีแต่หึงหมูจะใส่ตัว
บ่มี
อืม
ฮ้อนตายแล้วเว้ยอยู่ข้างในล่ะ
นั่งเล่นนี่ก่อนนั่งก่อนแล้วมา
ฮะ
มา
เขามาฮอดนี่ละมาเมื่อวานก็เลยออกมาเยี่ยม อยู่กรุงเทพ
เขาว่าอยู่ไหน
ว่า
อืม
จอยบ่แม่น
ฮะ
กินข้าวแล้วบ่
เนี่ยเขาคือว่าไม่ใช่
ก็อยู่กรุงเทพพุ่นละเอาเป็นหยังก่อนนี่โรคเป็นหยังก่อนความเป็นน่ะ
ก็ว่าเป็นอย่างนั้นเราเก็บหัวเข่านี่เขาน่ะเนาะ
เก็บหัวเข่าซื่อ
อืม
ปวดที่
ๆเอาผลไม้
เป็นโรคปวดเข่า
หือโอ้ยปวดหลัง
โอ้ยเป็นแน่นอนในหมู่
ผลไม้
ฮ้อนแฮง
กินได้อยู่บ่ล่ะนี่
มาพักด้วย
กินได้อยู่บ่ กินได้อยู่บ่คิดว่า
โอ้ยโรคปัด
กินได้อยู่ดอก
โอ้ถามมากว่ายังหรอ
อืมอยู่ผู้เดียวบ่
จอยมาหาอยู่บ่
แล้วหาใส่เมีย
เขาเฮ็ดแนวกินไหม
อยู่ผู้เดียวบ่
ลูกผู้โลดก็ใส่เมีย
เอาดึก
เขามาอย่างเขามาไม่อยากของน้องแม่น้องเออน้องแม่
อืม
เขามาไม่อยากของ
ยากระสูบ
แม่ว่า
สูบยานำ
เว้ย
เสือเขาสูบ
อืม
ไปหาหมอ
แม่ของอย่างนี้หาเขากินเขาอยากเลย
ไปหาหมอหาหมีบ่
โอ้เขาเอาเมียมาอย่างนี้
ได้เงินผู้เฒ่าใส่อยู่ตัว
คือบ่เอา
ก็ได้เดี๋ยวไปเอาให้ดอก
ก็เลยส่งมาให้
จอยที่ไปเอาให้แม่น
แต่ว่าส่งมาให้มันไปเสียค่าหมด
อืม
ใส่เลย
ของกิน
เออแล้วมัน
แต่สบายตัว
อยู่ก็ไป
อยู่กับยายนี่ละเอ้าตอนนี้เด้อพี่น้องมาเยี่ยมเพิ่น